วันนี้จะพามาชมคอนโดสุดชิค คอนโด Centric ติด บี ที เอส รัชโยธิน เดินได้ใกล้มากๆ ขอพักสักนิดที่ล็อบบี้ เพราะแอร์ฉ่ำมาก ก่อนจะพาไปเจอพระเอกของเราวันนี้ทาดา นี่เลยค่ะ ห้องสตูดิโอ ยี่สิบสี่ ตารางเมตร ที่ฟังก์ชันครบ จบในห้องแบบ fully furnished มีให้ตั้งแต่ชุดครัว โซฟาสุดนุ่ม เตียงนอนสุดนิ่ม แถมยังมีที่เก็บของใต้เตียงด้วยนะ มุมทำงานก็ส่วนตัวส่วนตัว ยังไม่หมดเพราะห้องนี้โปร่งมากๆ เพราะมี floor to ceiling สูงถึง สาม เมตร มาต่อที่ส่วนกลางสุดคูล เพราะที่นี่มีถึง สาม ชั้น และสวนสวยร่มรื่นมากๆ จะนั่งถ่ายรูปมุมนี้ อ่านหนังสือมุมนู้น หรือเดินเล่นในสวนก็ทำได้ทุกวัน ยังไม่พอมานั่งชิลๆริมสระ ดูวิวเมืองเก๋ๆก็ได้ ออกกำลังกายก็ดี หรือจะเล่นโยคะ Centric ก็มีให้ใช้ได้ครบเลยนะคะ